พายุคัลแมกีกำลังจะเข้าไทยช่วงบ่ายวันนี้ 7 พฤศจิกายน 68 แล้วนะครับ โดยสถานะล่าสุดของเขาครับ ช่วงตี 4 ของวันนี้ 7 พฤศจิกายน เขาอยู่บริเวณประเทศกัมพูชานะครับ อ่อนกำลังลงมาจากพายุไต้ฝุ่นเป็นพายุโซนร้อน แล้วตอนที่เคลื่อนตัวผ่านสปป.ลาว กรมอุตุคาดการณ์เอาไว้ว่า ก็น่าจะอ่อนกำลังลงมาอีก กลายเป็นพายุดีเปรสชัน แล้วจากนั้นช่วงบ่ายวันนี้ 7 พฤศจิกายน 68 จะเข้ามาที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก่อนที่จะอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไป แต่ผลพวงที่ตามมาก็คือ หลายพื้นที่ของไทยตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายน จะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมาก ไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมไปถึงภาคเหนือนะครับ ส่วนรายชื่อจังหวัดที่ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมาก มีจังหวัดไหนบ้างมาดูเป็นรายวันกันนะครับ เริ่มจากวันนี้ 7 พฤศจิกายน 68 จังหวัดที่จะเจอกับฝนตกหนักมาก คือตกตั้งแต่ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไป จะมีอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บุรีรัมย์ และโคราชครับ ส่วนจังหวัดที่จะเจอกับฝนตกหนักนะครับ คือตั้งแต่ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร ภาคเหนือจะมีเพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร ภาคอีสานมีมุกดาหาร กาฬสินธุ์ บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ หนองคาย เลย ภาคกลางมีลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกมีสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้มีพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ จากนั้นวันที่ 8 พฤศจิกายน 68 ครับ จังหวัดที่จะเจอกับฝนตกหนัก ภาคเหนือจะมีแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคอีสานจะมีเลย หนองคาย หนองบัวลำภู ขอนแก่น ชัยภูมิ โคราช ภาคกลางมีนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคใต้ก็มีภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จากนั้นวันที่ 9 พฤศจิกายน 68 นะครับ จังหวัดที่จะเจอกับฝนตกหนัก ภาคเหนือก็จะมีอย่างแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร และจังหวัดตากนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคำเตือนนะครับ จากทางกรมชลประทานครับ เรื่องการระบายน้ำตลอดจนพ่อแม่พี่น้องท่านไหน ที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งของแม่น้ำกับลำคลองนะครับ กรมชลประทานได้ออกประกาศแจ้งเตือนครับถึงผู้ว่าราชการจังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยา 11 จังหวัด มีอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี อยุธยา ลพบุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานครครับ เพราะว่าตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยามีการเพิ่มอัตราการระบายน้ำด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ท่านอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรฟ้าฝนเป็นยังไงบ้าง เห็นเค้าลางของพายุคัลแมกีแล้วหรือยัง จะเข้าโขงเจียมอุบลราชธานีช่วงบ่ายวันนี้ 7 พฤศจิกายน 68 บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ